สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้ได้บักม่วงมาครับผม บักม่วงส้มเด้อพี่น้อง สิ ก้อยบักม่วงสู่พี่สู่น้องกิน อากาศเย็นเย็นหนาวหนาวครับผม ก้อยบักม่วงกินนี่ ให้มันขี้แตกไปข้างหนึ่งเลย มื้อนี้ ไป เอาปลามา ปลากะ ขนส่งรถเย็นกะปิด กะสิส่งให้พี่ให้น้องวันที่สอง มกราพุ่นละ กะ ผู้ใดสั่งเข้ามากะขอโทษขออภัยนำ
ปีหน้าติ
อืม เพราะว่าขนส่งเพิ่นปิดแหม
แต่สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆเด้อพี่น้อง
แต่ สั่งเข้ามาได้ครับผมสิออเดอร์ไว้ให้เนาะ
แม่น
อืม วันที่สองเจอกันว่าซั่น ยำบักม่วงส้มครับผม อ่ะเดี๋ยวสิมาก้อยสู่พี่สู่น้องกิน แซ่บๆใส่พริกผงใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยเดียวก็เต็มถ้วยแล้วครับผม เอามือจกกินมัน โอ้ย อยาก ปลาดุกเลยเนาะ ก้อยใส่ปลาดุก อื้อ
ส้มอยู่บ่
หอมเลยเนาะ
มีอั่น หอมแดงอยู่บ่เฮ้ย
หอมแดงบ่มี
เบิดล่ะ
อืม
กินหอมแดงอีก
เอา ยำเสร็จแล้วพี่น้อง อืมใส่พริกผงเข้าไป บ่มีหอม หาหยัง ไปเมื่อกี้ก็บ่ซื้อ นี่ ข้าวคั่ว ผงนัว มาน้ำลายแตกนำกันเด้อจ้า อืม น้ำตาล น้ำปลาร้า ถ้ามีหอมแดงซอยหอมแดงใส่นำเลย นี่ล่ะเขาจะเอาไปยำขายให้นักเรียน เด็กน้อยกินดีดีตั่ว
น้องพิมพ์ซื้อมาซุมื้อ
อืม อืมเดี๋ยวนี้ เป็นจั่งใด
แต่มีหอมแดงเนาะพ่อเนาะ
อืม กินเลยพี่น้องแซ่บๆซ้ำนี่ล่ะ
ข้อยคือใส่พริกหลายแท้
ก้อยบักม่วง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
โฆษณาบ่ โฆษณาโคกบ่
มา
สวัสดีครับพี่น้อง
กิน เป็นจั่งใด บ่ได้ชิม
อืม ใส่น้ำตาลบ่
จ้า หวานบ่ อืม
ครับ ทางไปทางมันเลย คอนเวิร์ต
ใส่น้ำตาลติ
อืม บ่ใส่น้ำตาลใส่ชูรสบ่ต้องใส่น้ำตาลนั่น
ลงอูบ่
จ้าเอ๋ ยังลูก
อืม
นี่บ่ อันนี้ นี่แม่ซื้ออันนี้มาให้
สุดยอดเลย
ปวดเยี่ยวไป
จิบ นี่นี่ เผ็ด อืม คืออยากกินอีหยังส้มๆ
แม่ซื้อมาให้ อุ้ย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 
เจ๊งแถวว่า
นั่งลง
หนาวบ่กี่มื้อ มื้อนี้เริ่มรู้สึกว่า อากาศสิอุ่นๆขึ้นแต่ว่าก็ลมอยู่ แต่ว่าก็พออาบน้ำได้มื้อเช้าก็อาบน้ำอยู่ แต่ว่าก็ต้มน้ำเอา
โรงเรียนปิดมื้อใดก็แม่
ยี่สิบเก้า เผ็ด
ก็แล้ว
ปิด
เดี๋ยวใส่กางเกงให้ลูกก่อนพี่น้อง อันนี้ เอา
อืม อืมอืม เจ็บมือ
ใส่ มือมือลมเมื่อคืน
เมื่อวานเพิ่นล้ม โอ้ข่อยเผ็ด ไก่กับคัน ตะกี้ตะกี้นี่นี่ย่านเสียงไก่เด้พี่น้อง
นี่นี่อยากเสียงไกลวะ
อย่าเอิ้นอย่าเอิ้น
อืมอืม
อ่ะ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  อ่ะ เงียบเงียบเงียบแม่ จ๋า จ๋าจ๋า
พอเป็นไรนั่นไห้
เออเออแม่อะไรมันแล้ว เออ ไปไกลๆเด้อ น้องยาน อัน ตาหน่อย แล้วปวดแขน คันอากาศเย็นๆจังซี้ ปวด เฮ็ดกะจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เออบ่เอาบ่เอาบ่เอาเงียบเงียบเงียบบ่เอาก็คือบ่เอา อยากไปในบ้านเออเดี๋ยวแม่พาไป ลูกก็บ่เป็นใจ อืม ครั้งเที่ยเพี่ก็ย้านแล้วแบบ ย้านแล้วย้านแบบ <coughs> เวลาเราไปเงียบเงียบใช่ไหมย้านแล้วอันย้านมันอัน นี่ เมื่อคืนนี่เขาไปนอนนอนในบ้านเรื่องคิดห่วงเรา เขาก็บ่ได้กินไหม พาเน่ๆเขาไปนอนน้ำยาเมื่อคืนน่ะ เพิ่งคิดห่วงผัว คันคันมันอากาศเย็นๆนะเราสินอนปวดมันนี่ปกติเราเคยเอากระเป๋าน้ำร้อนครบมันนี่กระเป๋าน้ำร้อนเอาเข้าไปย่า เอาเข้าไปย่าเพราะว่าย่าเราก็ปวด เราก็ต้อง เอาให้ย่าประคบ เนี่ย เมื่อคืนนี่ว่า ข่อยปวดแขนสั่น ข่อยปวดแขนเฮ้ยสั่น คิดอยู่ดอกว่า <coughs> คิดอยู่ดอกว่าว่า ยามมื้อคืนจั่งใดเราก็ต้องปวดนะ แต่ว่าอาการอันนี้นะเนาะ เป็นเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นน่ะ หน้าหนาวน่ะ บ่ว่าแต่ผู้ใด หน้าหนาวนี่ สิปวดโลดขนาดเพชรเนี่ยเนี่ย ข้อเข่าเนี่ย ปวด จักมันเป็นอิหยังเดะ ที่ว่าเป็นโรค เกาต์โรคเกาต์อิหยังก็บ่มี บ่เป็น แต่ว่าแฮ่งปวดในคอนี่ล่ะ บัดนี้เขาจะบอกเขาว่า ให้เลาน่ะ อาบน้ำอุ่น แต่ว่าเลาบ่อาบ เลาว่าถ้าเลาอาบน้ำอุ่นแล้วน่ะเลาสิโมนเลาสิแตกเลาสิร้าว เพราะว่า ถ้าเกิดเลาอาบน้ำอุ่นเลาก็สิได้พอ อั่น พอมัน อั่น อุ่นอุ่นแขนเลาไปนำแม่นบ่ล่ะ นี่เลาว่าเลาบ่เลาบ่อาบเลาว่ามันร้าว เห็นข้อยเป็นคนใน อั่น ซี้ซื่อซื่อเดะแต่ว่าข้อยสะอาดเดะซั้นเลาว่า อาบหนาวปานใดก็อาบน้ำได้ เพอาบบ่ได้ดอกเพ อาบเวลาเดียว
ไปกินหลายเลยคง
กินบ่ได้พี่น้องเผ็ด
เผ็ดปะ เนาะ
อืม
ก็เผ็ดแต่วะ
นั่นล่ะบ่บ่อยากมาเว้านำพี่นำน้องเราซื่อซื่อดอกว่า อั่น หน้าหนาวก็ให้ดูแลสุขภาพห่มผ้าหลายหลายชั้น ผู้ใดที่แบบว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าบ้านบ้านบ้านมีฝ้ามีเพดานอิหยังมันก็สิบ่หนาวเท่าใดเนาะพี่น้องเพราะว่าเข้าไปในหั้นแล้วมันอุ่น ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ผู้เฒ่าผู้แก่นำบ้านนอกเราเนาะบ้านเพิ่นก็สิยังเป็นสมัยโบราณอยู่นอนอยู่ก็ให้ใส่หมวก ใส่หมวกห่มผ้าดีดี เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่าบ้านเรามันบ่คือทางต่างประเทศ ทางต่างประเทศเพิ่นยังอยู่ในเพิ่น อิหยังคือ ของเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นก็อุ่นจั่งซี้แหม อันนี้เราบ้านเรามันบ่มีคือเพิ่น เราก็ต้องต้องต้องรักษาตัวเอง ข่าวออกมาว่า อั่น อิหยังก็คนทางบ้านใดที่ว่า อั่น หนาวตายน่ะพี่น้องก็ตาเหลือโตนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็
เอาอีกบ่ลูก เอาอีกบ่สีส้ม
เอาเอาเอามาให้โลด
อู้
น่ะก็เลย
กินข้าวผัดเด้อ
เนเน่นี่เพชรใส่เสื้อให้สามสี่ชั้นพู้นเดะ เพชรเพราะว่าเนเน่ยามมื้อคืนเพิ่นสิถีบผ้าออกเพชรก็ใส่เสื้อให้สามสี่ชั้น
พี่ป้าป้อนเขากับไก่กินตั้งหลายคำ
ป้าพินเพิ่นป้อนข้าวกับไก่ เพิ่นสิอยากเข้าไปในบ้านเพิ่นกลับแล้วบ่
บ่ทันกลับดอก
อยากเข้าไปเล่นนำป้าเพิ่น
เอ้าอันนี้หมดแล้ว อุ่นหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่พาเขาไปเล่นนำอีป้าแล้วจั่งออกมา มื้อนี้มานอนบ้านเราเนาะ นอนบ้านเราเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคบ่ ก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนผู้ใดอยากได้สินค้าก็สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อออเดอร์ไว้ได้ เดี๋ยวเพจฮอดวันที่สองเพจก็สิจัดส่งให้เบิดซุเจ้าเลยเด้อจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพจคิดว่าตั้งแต่ขนส่งเขาเจ้าสิบ่ปิด ว่าใด
ขนส่งห้องเย็น
อืมบัดนี้เขาเจ้าปิดน่ะก็ขอบบุญขอบคุณอืมขอบบุญขอบคุณ
เขาเจ้าปิดรับของ เขาเจ้ารับของแต่มื้อวานมือ
เออ อันบัดมื้อวานนี้เพจผัดบ่ได้ไป
ไปเอาปลา
เออมื้อวานนี้ผัดไปเอาปลาบ่ได้ไป
สั่งปลา อืม
อันก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ออเดอร์เข้ามาที่สั่งเข้ามาจ้าเดี๋ยววันที่สองเพจจัดส่งให้ทุกคนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ